ดูดิผัดผงกะหรี่ผัดรวมมิตรโอ้โหทะเลรวมโน่นนี่นั่นจานนี้นี่60 50ง่ายๆเลยร้านเขาไม่รับแต่เราไม่รู้ และที่เราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราไม่เคยมาแต่วันนี้รู้แล้วนะครับเอาตังมา100 เดียวคุณได้กินซีฟู้ดแน่แหลมฉบังร้านนี้ครับอร่อย100 เดียว
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
คุณผู้ชมวันนี้แทบจะไม่ได้คุยเลยนี่จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนี่เจ้าของร้านป๋าหลังสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หลังฮะโอ้แล้วที่นี่แม่ครัวกำลังผัดตัวมอมแมมอยู่เลย โอ้ยร้านนี้นี่สุดยอดเลยนะฮะนี่ทำกันไม่ทันเลยนะยิ่งช่วงเที่ยงแบบนี้นะ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามา คือแบบไม่มีเวลาคุยนะเราถามเท่าที่ถามได้แล้วครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมมีตังค์100เนี่ยเขาบอกร้านนี้กินหอยเชลล์ได้เหรอ
ได้ครับผม
ได้ไหมพี่หลัง
ได้ครับ
ผัดฉ่าหอยเชลล์กะเพราหอยเชลล์ค่ะ
โอ้ยผัดชาหอยเชลล์ได้หมดเลย
ราดข้าวพริกแกง จ้า
50 บาท
ครับแต่ว่าเป็นรวมก็60 บาท
กุ้งหมึกหอยเชลล์เนี่ยจะได้60 บาทค่ะ
กุ้งหมึกหอยเชลล์60 บาท
เนื้อ เนื้อหอยเชลล์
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 หอยเชลล์กุ้ง
แล้วแต่ที่พี่จะรวมได้อ่ะ60 บาท
60 บาทเอง เฮ้ย แล้วกับข้าวนี่มีกี่เมนูอะพี่
อ๋อก็ มีทะเลซีฟู้ดแล้วก็ป่าของป่าก็เก้งกวางตะเข้กบนก
จริงเหรอมีเก้งด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ยมีเก้ง
เก้งมีกบมีนกมีไอ้เข้มีปลาไหลมีหมูป่าอะไรพวกนี้มีค่ะ
โอ้ยมีเก้งมีกบมีนกมีหมูป่ามีปลาไหล
ไอ้เข้
ไอ้เข้โอ้ย โอ้ยนี่มีของป่าด้วยกับข้าว 120 เฮ้ย
ครับถ้าเป็นต้มยำก็150
ทางนี้ผมแบบราดข้าวก็ได้สิใช่ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยอย่างวันนี้ผมมี100ก็ได้2 จานนี่
ได้ครับ
ร้านนี้อยู่ไหนอะพี่หลัง
แหลมฉบังครับ
แหลมฉบังตรงไหนอะ
แหลมฉบังเก่า
แหลมฉบังเก่า
ครับหมู่บ้านแหลมฉบังเก่า
หมู่บ้านแหลมฉบังเก่า
ครับชุมชนบ้านหมู่ชุมชนหมู่บ้านแหลมฉบังเก่า
ชุมชนหมู่บ้านแหลมฉบังเก่า
ครับ
นะเปิดกี่โมง
7:30 ครึ่ง
7:30
8 โมงถึง 4 โมง4
ถึง 8 โมง
โมงเย็น
อ๋อถึง 4 โมงเย็น 7:30ถึง4
ครับ
โมงเย็น
ครับผม
เปิดทุกวันโอ้โหผัดกระเนระนาดมากเครื่องกงเครื่องแกง อ่ะคุณผู้ชมไม่คุยเยอะแค่นี้แหละแค่นี้เขาก็ขายไม่ทันแล้ว ถ้ามีโอกาสก็แวะมาแล้วกัน
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อยโอ้ อร่อยจังเลย
มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหกว่าจะได้คิวนานเหมือนกันนะแต่ว่าเวลามาร้านนี้ก็ไปเขียนคิวก่อนแล้วก็ไปหาโต๊ะนั่งแล้วก็รออย่างเดียวครับนี่จานนี้50 บาท กะเพราหอยเชลล์โอ้โหมี50 บาทกินซีฟู้ดได้จานนี้60 บาทครับทะเลรวมถึงว่ามีตัง100 เดียวเลยคุณผู้ชมสั่งนี่จานเดียวก็อิ่มแล้วถูกไหมกะเพราจานเดียวก็อิ่มแล้วอันนี้ไม่รวมน้ำนะตามกติกาเราเลยนี่สั่งมาให้ดูนะครับโอ้แต่น่ากินมากแล้วเขาก็ยังมีเนี่ยกุ้งกระเทียมกะเพรานะฮะต้มยำปลากระพงเป็นกับข้าวก็มีนะปลากระพงทอดราดน้ำปลาหมึกไข่เค็มผัดชาหอยเชลล์ผัดผงกะหรี่เป็นกลับบ้านเนี่ยใส่ถุงเนี่ย120แต่ถ้าเกิดทานที่นี่จะ50 60เท่านั้นเองโอ้โห ดูดิ มันน่ากินมากเลยนะ นี่ ดู นะ นี่50 บาท แรมเลย แรมเลย ไม่เกิน100 บาทกินซีฟู้ดได้มาเลยแหลมฉบัง นี่ รสชาติเขาก็บ้านๆแหละคุณผู้ชมอาหารตามสั่งนี่แหละ ก็เค็มๆหอมๆแต่มันดีตรงได้หอยเชลล์ ถามว่าอร่อยไหมก็ประมาณหนึ่ง ไม่ได้อร่อยล้ำแบบโอ้โหอร่อยจังเลยอันนั้นโกหกนะ อันนั้นโกหกอันนี้คือโอเครสชาติกินได้กินได้นะฮะเนี่ยก็ออกเค็มๆนำๆธรรมดาแต่ไม่ได้อร่อยแบบนี่ธรรมดาไม่ขนาดนั้น เนี่ยผงกะหรี่ นี่60 บาทนะ สั่งมาให้ดูไหนๆสั่งมาแล้วก็ชิมด้วยเลย โอ้โห นี่ดูกุ้งกุ้งกุ้ง ถิ่นเขาติดทะเลนะเขาก็เลยให้ราคานี้ได้ ถ้าเกิดไปบ้านเราตามกรุงเทพมหานครก็คงจะไม่ได้หรอกนะคงจะต้องมี80ขึ้นอ่ะ ผงกะหรี่อร่อย ไม่ได้ ตัวหอยเชลล์จะผัดเค็มไปหน่อย โอ้โห ลูกค้าเต็มร้าน มาจากทั่วสารทิศเลยโอ้โห คุณผู้ชม โดนอันนี้โดน60 บาทเองเอาหอยเชลล์มาปนหน่อย แวะมานะครับร้านเขา อยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านแหลมฉบังเปิดทุกวันตั้งแต่ 7:30 ถึงบ่าย 3คุ้มค่า มีตังค์100 เดียวรู้ร้านอร่อยจะได้เปรียบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา จะไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาละ เป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วมี50 บาทได้กินหอยเชลล์มี60 บาทได้กินทะเลรวมผัดผงกะหรี่แวะมานะแสนตุ้งแสนตุ้ง ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ